ตอนที่ห้า จันทรา ท่าทีที่เปลี่ยนไป ซากุระอาถรรพ์บานสะพรั่ง โปรยกลีบดอกไม้มากมายลอยมาตามสายลม คุณโคโตโฮงิกอดฉันจากด้านหลังเอาไว้แน่น คุณโคโตโฮงิ ฉันไม่ปล่อยหรอก เอ๊ะ เสียงทุ้มต่ำที่ไม่เคยได้ยินก้องในใบหู ฉันบิดตัวโดยอัตโนมัติ พยายามดิ้นออกจากอ้อมแขนเขา แรงเยอะมาก ดิ้นไม่หลุดเลย ต้องการ ข้าต้องการเจ้า ต้องการ เสียงประหลาดกับเสียงคุณโคโตโฮงิทับซ้อนกัน ทำไม ฉันเสียวสันหลังวาบ พอหันกลับไปมองอย่างกล้าๆกลัวๆ ก็พบว่าดวงตาสีละสีมรกตของเขากำลังเปล่งแสงน่าสะพรึง เจ้าเป็นของข้า พีชี่เป็นของฉัน คุณโคโตโฮงิ
なぜかな。あの桜を見ていると、君が欲しくてたまらなくなる。
ไม่รู้ทำไม พอมองซากุระนั่นแล้ว ฉันถึงต้องการเธอขึ้นมาจนทนแทบไม่ไหว อยู่ๆ พายุกลีบดอกซากุระก็รุนแรงขึ้น บริเวณโดยรอบถูกย้อมเป็นสีขาว แม้จะพยายามเพ่งมอง แต่ก็มองไม่เห็นพวกคุณทหารที่มาด้วยกันเลย คุณโคโตโฮงิ ถ้าไม่รีบกลับไปรวมกับคนอื่นแล้วก็
どうでもいい。俺の前で他の奴の話はするな。
ช่างมันสิ อย่าพูดถึงผู้ชายคนอื่นต่อหน้าฉันได้ไหม
君は俺のものだ。誰にも渡さない。
เธอเป็นของฉัน และฉันจะไม่ยอมยกเธอให้ใครทั้งนั้น ท่ามกลางลมที่พัดกระโชก มีเพียงเสียงคุณโคโตโฮงิที่ดังชัดเจน ไม่เคยเห็นคุณโคโตโฮงิเป็นแบบนี้เลย ฉันอึ้งกับสีหน้า เรี่ยวแรง และน้ำเสียงของเขาซึ่งต่างไปจากทุกที และรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงหัวเราะเย้ยหยัน พวกเราดังมาดังแว่วมาจากที่ไกลๆ